สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์นี้เลยสำหรับคุณแม่ที่อยากจะให้ลูกฝึกใช้กันไกนะคะในกรณีที่แบบลูกยังเล็กอยู่แต่อันนี้คมีเขาใช้กันไกปะกติได้แล้วนะคะไกที่เป็นมีคมเป็นกันไกลพลาสติกที่ขายที่ร้านใดศกดีงามมากราคา100เยนแต่มีให้เปลี่ยนลายนะคะทั้งหมด5ลายนะคะมีลูกก็จะสามารถเล่นฝัดการะดาษแบบ สนุกสนานได้ในบ้านเอ้าจะดีกว่าไหนี่มาแต่ว่าตอนนี้วันนี้เราจะโจได้โจได้อาบุนัยอาบุนัยเหอนางก้อยคานามิโจได้โจได้โจได้อาบุนัยยเที่งชาวเยกวันนี้เราจะมาทำนี่เนี่ยฝึกสมาธิคานามิอะเป็นคนค่อยนิ่งนี่บปรดใจใจดับนเนี่ยนแล้วก็จะมาทำแบบพร้อมกันที่เลยนี่เป็นวิธีการ ึแต่เอา่ห่า,าตัตว่อันนี้เป็นวิธีแบบสไตลม์มอนเพมอนเทซมอนเซนี่ภาษาญ,ญี่ปุ่น,น,นมี่มีถนกะมาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ช่วยฝึกไม่ได้ฝึกอะไรทั้งนั้นมันจะเป็นวิธีการเรียนรู้ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็สิ่งรอบตัวเพียงแต่เราเื่อนนะพ่อแม่เนี่ยคือ จะไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือลูกคือลูกจะเลือกสิ่งที่เขาอยากจะทําหรืออยากจะเล่นเองนะคะตรงนี้ก็ลองดูใช่ค่ะชันนี้วะจากนี้ใช่ค่ะชันนิวะโคเรียโย่เจ้ตมาเต้ยี่เหมก็จะมาลองให้คานามิใช้เข็มครั้งแรกในชีวิตของคานามินะ,ะเราก็เลือกเข็มอันใหญ่นิดนึงแล้วถ้าจังคีเต้ชั้นตัวหน้าชิคีเต้

黄色した,んたんい黄色ハザンよく説明聞かないとハザ指刺さったらハザん痛いよはい見てこういう穴が開いてるところ大丈夫こっちらと触ったら痛いこうね痛いの触ってみ痛いでしょこう痛いねこれこういうとこね先端のほう穴

白にしよう。黄色。黄色ないの。これ。黄色ないからね。ある。ないからね。白にしましょう。白だと目立すからね、うんうん。ちょっとよく説明聞いて、ハータン。おつないと、金がしちゃうよ。ガじゃャパール。タイクリップドウェアタンビドウェネリン。 ดูกันว่าขนามีใหข้ข้าจังก์่ะข้าจังกะนี่เป็นผลงานของลูกลูกสาวเพื่อนเขาทำเนะเขาก็ทำของขวัญให้ขนมีมเพื่อนก็บอกร้องให้คขนมีทำดูสิ<ม>เป็นวิธีการแบบมอนเตสซิี่นะคะเดี๋ยวมาให้ขนมีรองร้อยเราจะไม่ได้ไม่หญิงจะไม่ได้บอกว่าต้องทําแบบไหนยังไงคือให้นางทําของนางเ,าเองมาดูกันคุณฮิมอโตสอืมฮิมอโตสคนนี้โคจินะทีก 触ったら痛い痛いからね、うん、いろんな針があるからねいろんな針細い針これ太い針だとそんなに痛くないけど細い針だとさっきママ痛いって言ったでしょママが、うん、い痛かったよさっき痛かった、うん、ママ痛かったわはい触ってみるここ痛いよこういうはい触ってみこういうママみたいなあれだママ はい、やってみ、触ってみ。うん、じゃあね、母ちゃん持って、持って、針持って、いや針持って、っ針針のところ、はい。それ先端の方、こうやって痛いよ、ここ痛いね。触らないよ。はい。じゃ、触らないで書いてる。うん。はい。じゃあ、母ちゃんやってみてください。これ紐通しない。はい、そう。 เด็กสามขวบค่ะใช้เข็มครั้งแรกนะคะที่มันใครเป็นไงไม่รู้เพราะตอนเด็กๆก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราใช้เข็มตอนไหนยังไงเนาะก็เราจำไม่ได้จริงๆี่มก็มีคงมอนีือพอเข้าเอนุบาลเขาก็จะมีให้เด็กบใช้ได้แล้วก็เข็มเองให้โดจะให้โคลี่เต้นนะให้จะไม่สอนค่ะก็ให้ให้เต้ตะนน ให้อนากายแต่มาเสงเนี่ก็จะเป็นพิธีการที่แบบไม่พูดอันนี้ก็จะไม่พูดแล้วเงียบก่อนให้นางทำเอาเองเป็นจินตนาการที่เด็กเขาจะทำเขาเองนะคะตรงนี้ไม่ไกลเ่ยฮ่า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 ได้วยอืมให้มาถ่ายไก่ これ、紐まだ残ってるよ。え、ケイトまだ残ってるよ。だから最初から、また,た、ミポンハーカーやポン。 できたね。 できるかな。穴、穴があるところ。通すよ。 あ、できた。はい、引っ張って。そう、引っ張って。自分好きな長さ。このくらいい。母ちゃん、もういいもういい。もう、ストップして。母ちゃん、ストップ。

哒哒哒哒哒，哒哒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 。嗯。